5 ลูกสาวดารา โตมาสวยมาก แถมแต่ละคนความสามารถไม่ธรรมดา เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยจริงๆค่ะสำหรับ 5 ลูกสาวคนดังเหล่านี้ ที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ยังพกความสามารถมาเต็มอีกด้วย จะมีใครบ้างไปชมกันค่ะ 1 น้องสโหน่ ศิสราน ปฐวีการ ลูกสาวของมอสปฏิภาณและเกมดวงพร ที่ต้องบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆค่ะ เพราะ DNA ความเป็นศิลปินของเธอชัดเจนมาตั้งแต่ยังเด็ก เดินตามรอยพ่อมอสแบบไม่หลุดทางเลย ล่าสุดในคอนเสิร์ตของคุณพ่อ น้องสโหน่ก็ทำเซอร์ไพรส์แฟนๆ โดยการขึ้นโชว์เต้นแบบมืออาชีพ บอกเลยว่าแววมาเต็ม สวยละมุน ปากนิดจมูกหน่อย โครงหน้าเป๊ะ ราวกับฟ้าประทาน งานนี้พ่อมอสยิ้มแก้มปริภูมิใจในตัวลูกสาวสุดๆไปเลยค่ะ 2 น้องมะลิ พาขวัญสหวงศ์ลูกสาวของปอทฤษฎีและโบแวนด้า ที่แฟนๆรู้จักกันมาตั้งแต่ยังตัวน้อย ด้วยความน่ารักสดใสเป็นธรรมชาติ ตอนนี้น้องมะลิกำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น และเริ่มสนใจงานสายบันเทิงมากขึ้น โดยเฉพาะด้านการเต้น ซึ่งแม่โบก็สนับสนุนเต็มที่ดูทรงแล้ว อีกไม่นานเราอาจจะได้เห็นเธอเป็นหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปไอดอลชื่อดังก็เป็นได้ค่ะ
มานะตนชนลีคิดฟ้า
3 น้องแตงโมปุณณดา ลูกสาวคนโตของแจ๊สชวนชื่น และแจงปุณณาสา ที่ตอนนี้โตเป็นสาวสวยเฉี่ยวไม่แพ้คุณแม่เลยล่ะค่ะ ที่สำคัญคือเธอไม่ได้มีดีแค่หน้าตา เพราะน้องแตงโมยังเป็นนักกีฬาฟิกเกอร์สเก็ตทีมชาติ ทั้งสวยทั้งเก่ง ความสามารถจัดเต็มแบบนี้พ่อแจ๊สแม่แจงภูมิใจสุดๆ เพราะลูกสาวฝึกซ้อมอย่างหนักและเข้าแข่งขันในหลายรายการมาแล้ว 4 น้องแอลลี่ ลูกสาวของอ่ำอมรินทร์ที่ตอนนี้กลายเป็นศิลปิน T-Pop สุดฮอตไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเธอเดบิวต์ตั้งแต่อายุ 16 ปี ทั้งร้องเต้นแรปครบเครื่องสุดๆ ความสามารถจัดเต็มแถมยังโกอินเตอร์ มีแฟนคลับต่างประเทศเพียบ ถือเป็นอีกหนึ่งลูกดาราที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะ จนกลายเป็นอีกหนึ่งไอดอลรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองมากที่สุดในตอนนี้เลย
Just
5 น้องปีใหม่ เอวารินเตชะณรงค์ ลูกสาวของแอฟทักษอร ที่ยิ่งโตยิ่งสวยเหมือนแม่แอฟสุดๆ ทั้งบุคลิกเรียบร้อยอ่อนหวาน และความสามารถที่ไม่ธรรมดา ล่าสุดน้องปีใหม่ได้เข้าร่วมแข่งขันฮ่องกง Harp International Competition 2025 เวทีฮาร์ประดับนานาชาติครั้งแรกในชีวิต แม้ยังไม่ได้รางวัล แต่ก็สร้างความภาคภูมิใจให้แม่แอฟไม่น้อยเลยล่ะค่ะ